มาให้เขารู้ว่าโรงเรียนที่ สวัสดีค่ะพบกับ SMAT5 Diary ตอนที่ เจ็ด วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมวันนี้เราอยู่ในบรรยากาศของการซ้อมงานปัจฉิมนิเทศที่จะที่จะมีขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะเพื่อนๆอะไรนะคะ
ความลับไปจบ ความลับไปจบ
ต้องมารับไป ต้องมารับไปจบนะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ของ Diary Smash กันก่อน
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนแล้วก็น้องๆทุกคน วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมครับโรงเรียนของเราจัดงานวันรักโรงเรียนครับ แล้ววันนี้ก็เป็นรายการของเราก็วันนี้วันพุธใช่ไหม ตอนที่เจ็ดแล้วนะครับกับรายการของเรา SMAT Diary และตอนนี้ดูบรรยากาศรอบๆหน้าเสาธงครับว่าเขากำลังจะเข้าแถวกันแล้วครับแล้วก็จะมีการ เปิดงานแล้วก็อะไรอีกมากมายในวันนี้ครับซึ่ง ถ้าใครพลาดดำเปล่า ถ้าใครพลาดงานในวันนี้นะครับต้องบอกว่าพลาดสุดๆไปเลยครับอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมในแต่ละซุ้มแล้วเราจะมีภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆน้องๆทุกคนครับเดี๋ยวเราไปเคารพธงชาติก่อนดีกว่าครับไปเลย ขอละ
ก็ไม่มีไงก็พูดอยู่นี่
และตอนนี้ครับก่อนที่งานจะเริ่มครับงานมาเริ่มเนี่ยมีครับเฮ้ยพ่อมอสครับพ่อมอสมาดูซุ้มครับเออตอนนี้มอสกำลังอธิบายให้พ่อฟังครับว่าโครงงานเป็นยังไงครับนี่นี่ การถามมีการตั้งคำถามครับแต่ไม่กล้าถามนะนะ ครับก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับก็เพื่อนๆยังไม่มากันนี่ก็เป็นซุ้มโครงงานของห้องเรานะครับก็จะมีอาจารย์กองกันนะครับคอยควบคุมอยู่ว่าไงครับทีม ไปเปิดงานกัน ไปมาแล้วไปมาแล้ว ครับ ก็เดี๋ยวเฮ้ยตามมา ตาลจนเราไม่ต้องพีปิ้นมากันอ่ะ ไม่ต้องแล้ว มันไม่มีที่แล้วอ่ะ
ไม่มีที่แล้วแล้วมันไม่ได้จ่าย
ไปดูบรรยากาศเปิดงานกันครับ ไม่เพียงแต่กลุ่มมอสครับกลุ่มกลุ่มออยก็โดนถามครับโอ้พ่อมอสนี่เป็นคำถามมาเยอะแยะเลยนะครับ มอสเขามาไปพ่อมาเนี่ย ไม่รู้ว่าผู้อาจารย์เชิญ อ๋อ
เอา เอาก้อนมันเป็นวิดีโออ่ะ
ก็เปลี่ยนเป็นรูปสิครับ
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยก๊อต
เป็นนายแบบแล้วเนี่ยมีแต่คนถ่าย เล่นไหม เล่นเปล่า
และตอนนี้ครับก๊อตก็อยู่กับเพื่อนๆที่ซุ้มสังคมครับ
ตัวตัวศาสตร์กัมพูชา
มี แกงส้ม
อันยองอาเซโย
ไอ้เขา
ฮะ
กัมพูกัมพูชาตัวศาสตร์
แอมกำลังตัวจะเด
ตัวสดี
แอมกำลังท่อง
ตัวสดี
ตามพี่ไปไหน
ตัวสดี
มีอะไรจะพูดถึงอะไรไหมครับ
ฮะ
จะทำไง
เออถ่ายรูปกับทอยดิ ถ่ายรูปกับทอยกัน
ใครรู้ใครครับ
คาราบา
คอย
น้องๆนะครับแต่งตัวจะไปไหนกัน
น้องอาเซียนอะดิพวกเนี้ย
ซินนี่ซินนี่
ปีที่แล้วทอยก็แต่ง
เตรียม เตรียมสอนเหรอ
นี่ครับ
ก็ทำไม
เขาถ่ายป่ะน่ะ
ทำไมทำไม
อาจารย์เขาถ่ายเขาคนเดียวป่ะ ไทย
สวัสดี
เวียดเวียดนาม
ไก่คนไหน
สินเจ้า
สินเจ้า
อินโดนีเซีย
อะไรวะ ตา อะไรวะ
ไม่ต้องถ่ายงานแต่ง ไม่โทษครับน้อง
ฉันจะรับไว้เอง
ยัง พอแล้ว ตอนนี้เราไปไหนครับ ตอนนี้ก็เดินดูซุ้มต่างๆนะครับ เต้นเต้น ท่านนายกมาเลยนะครับงานนี้ ฮะ เบอร์สองอะไร
เบอร์สองครับเบอร์สองคนเลิศ
ชีวิตเหรอ
ชีวิต
อ่า
ยัง
และตอนนี้ครับก๊อตก็อยู่ที่ซุ้มอะไรครับน้องนิ้ง
ซุ้มสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนค่ะ
สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนครับแล้วตอนนี้ก็มาดูเพื่อนๆนะครับที่กำลังอันนี้กันนะครับก็มีหลายคนเลยนะครับ เฮ้ยเขาช่วยคิด
พีเดเตอร์
สาหร่ายกับแอง
พีเดเตอร์โออาร์ไม่ใช่เหรอ
สาหร่ายมัน
จะไปดูเพื่อนๆกันนะครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เขาเหมือนมีคนหยิบแอบหยิบอ่ะ
นะฮะนะฮะเพื่อนๆนะฮะ
พีเอเดียบอก
หมีหมีหมีทำอะไร
พีเดเตอร์ไง ตอนนี้กำลัง
ตาลครับตาลกำลังซีเรียสเครียดเลย
ปริศนาอักษรไขว้อยู่ค่ะ เป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะ
นะครับมีปานขวัญนะครับก็มาด้วยเทมก็นั่งอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับก็มีเพื่อนๆอีกมากมายเลยครับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หอประชุมมาดูการแจมมัชนภาชากันนะคะ
เหลือวิชาอะไรเนี่ย
ของภาษาไทยนะครับ แห่แห่ ปานขวัญมากับใครครับวันนี้
มา
เฮ้ย เฮ้ย
นี่เนี่ย
ทำไงอ่ะ
จะบอกว่าพิมจะบอกจะบอกว่ามากับเพื่อนๆก็มีตาลพิมพ์ออมมะปางตีนก๊อตเขาแล้วก็แฮม
เออมีใครบ้างครับมีใครบ้าง อ๋อเหรอ มันเหมือนมีอะไรแปลกๆเหรอคลิปเนี้ย
สุดจ้า
เฮ้ย ไม่
เอ๊ะดูนี่จะมาเข้าในแนวกันแนะแนว
ในในแนวครับไปเข้าเลย
แนะแนวเป็นกิจกรรมเจมจีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
มีการมีการอะไรกันในกันแห อันนี้ศูนย์หนังสือจุฬานะครับ คุณหนังสือการ์ตูน
เฮ้ย หนังสืออยากได้มั้งอ่ะ
เออว่าแกเมื่อไหร่จะเข้าห้องยืมเนี่ย
อะไรอ่ะไม่ได้เอามาเลยอ๋อบอยเหรอเออ
ยืมแล้วไม่คืนเลยนะ
หนังสือจุฬาครับ
เฮ้ยใกล้เกินมั้ยเนี่ย
เออไม่ใกล้ไม่
ตอนนี้อยู่โซนอาหาร
มีอะไรกินไหมครับ
แต่ตอนนี้รอตัวซื้อเห็ดอยู่ครับ ไอเล่นะไม่ไหว
แล้วก็แล้วก็เดินไปงานนะครับ
ไอยตอนนี้กลุ่มเราใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
อีกสี่ซุ้มอีกสี่ซุ้มมั้ง
จะไปไหม ตอนนี้เราเราไปกลุ่มไหนกันต่อดี
ไปในแนวก่อนครับ
โอเค เอา
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ฟิสิกส์ก็ได้ฟิสิกส์ก็ได้
เฮ้ย
ระดับพี่เขาต้องสามดาวระดับพี่เขาสามดาวยากสุด
ไม่ได้ถามสักคำเลย
อะไรนะครับ
ตอนนี้อยู่ไหนครับตอนนี้หน้าโป่งครับ
แล้วเดี๋ยว ให้ปลาคน
ภาษาไทย
ให้ปลา
ไปไม่เก่ง
นัดนัด
อ้าวปลาเลยปลาเลยปลาเลย
เออ เฮ้ยเดี๋ยวช่วยคิดไป
ว่ากูจะตายโดนแม่อาจารย์นะ
เออ ปลาโป่งนะครับปลาโป่งครับ
คนละดอกคนละดอก
เฮ้ยเขาไม่ไปครับ เฮ้ยเขาปลาไม่ได้
อ่าคำถามแรกอย่าเพิ่งนะคำถามนี้เป็นสีแดงสีแดงตอบได้ก่อนจะได้รางวัล นะสีแดงถามว่านกสอง โอ้ยนกสองหัวตอบได้เลยเนี่ยเก่งมากเพื่อนที่ทำงานนกสองหัวสีแดงนะ ต่อไปคนต่อไปมาเลยห้าดอกห้ามา เฮ้ยระวังหัวหัวอาจารย์เขาบ้างนะ เออ
ฟ้าแตกแล้วได้อะไรอ่ะ
อันนี้เหลืองอันนี้แดงอ่ะเหลืองก็เหลืองไป อ่ะเหลืองเป็นลักษณะนามนะลักษณะนาม พระภิกษุลักษณะนามเรียกว่า หนึ่งรูปถูกต้องสีเหลือง
เป็นกูกูตอบ
ต่อไปต่อไปสีแดงใครสีแดงน้องนะครับน้องอ่ะ นายว่าได้เลยอ่าสีอะไร
กดตรงไหนอ่ะ
สีแดงเหรอ สีแดงคำถามหมีเสือ ตาจระเข้ถูกต้องเก่งมากอ่าต่อไป สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าคำถามคือ เล่นดนตรีคำราชาศัพท์เรียกว่า ส่งดนตรีเก่งมาสมควรแล้วศึกษาศาสตร์ภาษาไทยมาสอบไปเลยครับหนึ่งตัว โอเค
เฮ้ยปลาไม่มา
อ่าต่อไปเฮ้ยใครทำหนึ่งใส่ไว้แล้ว
เดี๋ยวเขาบอกไม่เอาจริงให้ไวปลา ถ้าปลาไม่โดนมันจะไกล
สีอะไร สีฟ้าสีฟ้าคำราชาศัพท์นะครับ
เฮ้ย เฮ้ยปลาเลย
เส้นผมคำราชาศัพท์เรียกว่าอะไร
จะบอกไหนว่ามาเลย
แล้วเขา ริมนั้นอ่ะ
เส้นผมห้าสี่สาม
ริมกลาง
สองหนึ่งเอาละครับต่อไป
รู้ว่าเลือกได้ว่าจะให้กูปาดอกไหน
ได้ตอบได้จะได้หนี ถ้าเป็นคำราชาศัพท์จะได้ไหม
ไปเลย
อ่าอ่ามา
เอออีกอันหนึ่งอีกอัน
แล้วแล้ว
ไว้อีกอันหนึ่ง
สีฟ้าสีฟ้า
เออ
สีฟ้า แต่งตัวคำในคำศัพท์เรียกว่า
อ้าว
ส่งเครื่องถูกต้อง หนึ่งตัว ไปเลย
อาจารย์
สีเหลืองนะครับตอนนี้นะครับเราจะพิจารณา นาฬิกาลักษณะนามคืออะไร
เรือนเรือน
นี่เหรอ
เรือน
หนึ่งเรือนเก่งมากสีเหลืองเป็นขนมครับโอเค
โอ้โหอยากได้
ทุกคนครับ
ตุ๊กตาสีฟ้าเอาใหม่ได้ไหม
เออ ใช่อ่าครับ
เย่
สีฟ้า
ตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่ลาน ก็มาดู ดี ยี่สิบสองเซลเซียส ก็ ครับ ป่า วัด โน้นอีก นู้น ตรงนั้นก็มีเพื่อนๆนั่งอยู่นะครับก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ค่ะเป็นไงกันบ้างคะ SMAT Diary ตอนที่เจ็ดนี้ผมว่าเพื่อนจะประทับใจกันนะคะที่จะได้ดู อย่าลืมนะคะของประชาสัมพันธ์นะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคะไปซื้อบียิ่งนะคะก็มากินเพื่อลุ้นเป็นสามสิบคนของพี่แทด้วยนะคะ
คอนเนตโต้ด้วยคอนเนตโต้ด้วย
อย่าลืมนะคะแล้วก็คอนเนตโต้ คอนเนตโต้นะคะไปคอนเสิร์ตของ
เทเลอร์ตัว
เจ๊เจเทนะคะ
เท
เจเทเลยพี่แท
บอกรายการงดหนึ่งอาทิตย์นะครับ
รายการงดหนึ่งอาทิตย์นะคะเพราะว่าช่างตัดต่อเรามีภารกิจสำคัญค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนที่แปดสำหรับ SMAT five Diary สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไม่ได้ขอดูหน่อย
เดี๋ยวดูให้ถ่ายเพื่อนๆกัน ก็ก็ไม่เห็นตลอด